ตลาดฤดูหนาวได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สิ่งที่โค้ชอย่างเราต้องเตรียมตัวนั่นก็คือ ดูนักเตะขาออกของเรานะครับ แล้วก็ซื้อนักเตะเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาในจุดต่างๆ ที่มันมีปัญหาในทีมนะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งที่เรามีปัญหาอยู่ก็คือปีกนะครับ กลางรับนะฮะ แล้วก็ตำแหน่งอื่นๆ ที่เราพอจะเสริมได้บ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้ list มาแล้วว่ามีใครกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันในตำแหน่งที่เรามีปัญหานะครับ ก็คือตำแหน่งของกลางรับนะครับ เพราะว่ากาเซเมโร่เนี่ยเขาเหลือสัญญาเพียงแค่ 5 เดือนเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะต่อสัญญากับเราไหม ซึ่งมันจะทำให้เราขาดสมดุลในแดนกลางไปทันทีนะฮะ แล้วก็คอบบี้เมนูนะครับ ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย คงต้องนั่งสำรองก่อน ซึ่งเราจะหาคนที่ตัดเกมได้โหดเหมือนกาเซมิโร่นะครับ แล้วก็คนที่ออกบอลได้ดี เพื่อมาแทนตำแหน่งของคอบบี้เมนูนะ ซึ่งคนแรกที่ผมหามานั่นก็คืออาโอะทานากะนะครับ ก็อดัมวอร์ตันนะฮะ นี่กองกลางอายุน้อยสายโหด นี่ ดูยอดขายเสื้อเดือนนี้ซะก่อน เอมเบอร์โม บูโน่เฟรนันเดส มาคอส คุนย่า จัดไป 2.54M มาดูงบประมาณหลังบ้านของเรากันก่อนนะครับ งบประมาณตรงนี้เรามีเงินช้อปปิ้งในตลาดฤดูหนาวอยู่ที่ 167 ล้านบาท เดี๋ยวเราลองคุยกับเมสันกรีนวูดนะ เพราะว่าราคาเนี่ยพอคุยได้แถมเป็นเดอะแบกของมาร์เซย์ด้วยนะครับ และที่สำคัญเขาเคยเล่นให้แมนยูนะครับ ในยุคโซชา สายตีนระเบิด จะยื่นตามราคานี้เลยนะครับผม โอ้โห แม่งฟาดไปเกือบ100 ล้าน บอก sell on clause อีก 10% 70 ล้านไป นะพี่นะ คนกันเอง โห แม่งยืนที่ 92 ว่ะ ให้พี่ไปเลย sell on clause 20%กับค่าตัว 75 ล้าน โอ้โห ลดมา 88 ตึงมือจัด โอ้โห เมสันกรีนวูด มึงแพงจังวะ <laughs> ผมขอ 76 ล้าน บวก sell on clause 15%พี่สนใจปะ ถ้าพี่ไม่สนใจ ผมไม่เอา โอ้โห แม่งขอไปคิดก่อนวะ <laughs> อีกหนึ่งกองกลางตัวออกบอลได้ดีนะครับ นั่นก็คืออดัมวอร์ตันนะครับ ซึ่งเขามีค่า long pass เนี่ย 85 นะครับ short pass อีก 85 นะ ดีลนี้นะครับ อดัมวอร์ตัน ผมยื่นไป 36 ล้านถ้วนๆก่อนนะครับ เขาขอแลกลิซันโดมาติเนสบวกเงินอีก 27 ล้าน กูไม่แลก กูจะแลกไปทำไม น้องเอาไป 40 ล้านเลย พี่ขอตัวเนี้ย 54 ล้าน6แสน นี่มึงโกงราคาปะเนี่ย 54เหรอ ขอ 45 ได้ปะ เฮ้ย ได้ 45 ล้านครับ อดัมวอร์ตัน มาคุยค่าเหนื่อยกันหน่อยฮะสำหรับอดัมวอร์ตัน อ้าว อดัม นายฟังฉันนะ นายจะได้เป็นคนสำคัญของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้นะโอเคไหม อดัมบอกได้หมดอะป๋าพูดมาเลยให้ผมเท่าไหร่ นายอายุน้อย เราจะเซ็นนาย5 ปีโอเคไหมอดัม ได้ดิป๋า ค่าฉีกสัญญาเองเนี่ย ป๋าขอไม่เยอะ ป๋าขอค่าฉีกสัญญา120ได้ปะโอ้โหไม่ได้ป๋า99 ล้านพอ งั้นก็100ไปเหอะจบๆงั้นป๋าขอค่าฉีกสัญญา100 ล้านได้ปะ อ้าวได้เฉยเว้ย มันต้องอย่างนี้ดิวะคุยง่ายๆหน่อยอดัม เองไม่ต้องคิดเยอะเองมาอยู่แมนยูเนี่ยเอาไป100,000ต่อสัปดาห์ อัพมาจากที่เดิมตั้ง 30,000 นี่ไงหวานเจี๊ยบ นักเตะคนแรกของโค้ชสมหมายนะครับ นั่นคืออดัมวอร์ตัน เด็กดาวรุ่งอนาคตไกลมิดฟิลด์กองกลางตัวรับนะครับมาเปิดตัวกันหน่อยครับ สำหรับ น้องอดัมวอร์ตันนะครับเอ้ยเป็นยังไงวอร์ตัน มาสโมสรแห่งนี้กินเขาหรือยัง ละครับเปิดตัวมาที่ หมายเลข 21 นี่มาดูเกรด การซื้อตัวครั้งแรกของโค้ชสมหมายเกรด A แน่นอน แอคไปดิ <laughs> Excellent เรามาคุยกันรอบ 2 นะครับกับเมสันกรีนวูดนะซึ่งทาง OM นะครับเขาไปพิจารณามาแล้วเขาต้องการ 86.2 ล้านเดี๋ยวเราลองยื่นไปที่ 85 ล้านนะครับไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะยังยืนยันที่ 94 นะครับกรีนวูดเนี่ยที่จริงมันไม่แพงขนาดนี้หรอกครับแต่ว่ามันเป็นตลาดฤดูหนาวนะครับมันก็เลยโก่งราคากันยับเลยนะครับโดยเฉพาะพวกนักเตะที่มันเป็นตัวสำคัญของทีมเขาจะปล่อยกันแพงนะครับเราจะยืนหยัดที่ 85 ล้านนะต้องซื้อ 90 ล้านเลยนะครับถึงจะได้เมสันกรีนวูดกลับเข้าทีมเรานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เรา คงต้อง bye bye ครับล้มโต๊ะครับ 94 ล้านแพงเกินไปพี่ผมไม่ไหวจริงๆด้วยปัญหาทางด้านงบประมาณนะครับแล้วก็ เซ็นสัญญานักเตะนะครับที่เราอยากจะได้ ไม่ได้เลยนะฮะเราไปเจอแมนซิตี้กันก่อนนะครับโดยที่ผมเอาอดัมวอร์ตันมานั่งสำรองก่อนนะดูระบบดูแผนของทีมเราก่อนนะครับแล้วทางขวานะครับผมลองสตาร์ทเมสันเมาส์ลงตัวจริงนะครับซึ่ง ให้เล่นทางซ้ายโมโม่ไปเล่นทางขวา มาดูกันว่าแมตช์นี้เราจะล้างตาแมนซิตี้ได้หรือไม่ โอลด์แทฟฟอร์ดโรงละครแห่งความฝัน แมตช์ล้างตา ระหว่างเรากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะ มาดูกันว่า แมนซิตี้จะย้ำชัยหรือเราจะล้างตาได้สำเร็จนะครับผมโอ้โหเขี่ยกูตกรอบ FA ครับเฉย แค้น นัดนี้บอกเลยว่าแค้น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  everything แค้น every time <laughs> เอาละครับ 11 ตัวแรกของแมนยูไนเต็ดลาเมนส์ มัสราอุย โลโย เดลิก ลุกชอกาซิเมโล ไมนู บูโน เอมเบโม เซิร์กเซ่ เมสันเมา ลองเปลี่ยนนิดหน่อยฮะ เพราะว่าแมตช์ที่แล้วเราแพ้เขา เราต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ ซิตี้ครับ 11 ตัวแรก ดอนนารุมา นูเนส กาดิโอ ดีอาร์ต โนริ นะครับ ใครว่าโรดี้ ซินวา โฟเดน ฮาแลนด์ และเจเนมี่ โดกู แล้ววันนี้ปรับมุมกล้องให้ใกล้กว่าเดิม เพิ่มความยากให้ตัวเอง <laughs> โอ้โห ฮาแลนด์ครับ มีพื้นที่กระชาก กระชาก กระชาก ยอดมา เดลิกโขกเคลียร์แบบ ชิวๆ ฮาแลนด์ โฟเดนครับ ตัวนี้อันตราย โฟเดน ลุกชอ นี่ไง แมตช์ที่แล้วเผาลุกชอจน โอ้โห หัวไหม้หมด บูโน่ ให้มา เมสันเมา เมสันเมา ดึงกลับ ให้มา จอซัวเซอร์เซ่เรียบร้อยครับ1-0ครับ แมนยูไนเต็ดขึ้นนำเจ็บคอเลย เซิร์กเซ่ครับ ซัดด้วยขวาครับ หายเลยครับ โอ้โห กูมาเพื่อล้างแค้นโดยเฉพาะแมตช์เนี้ย <laughs> แล้วจังหวะนี้ ตัดได้ครับกาเซเมโล กาเซเมโลไม่ยอมเจรจากับเราเลย แต่ว่าตอนนี้เมสันเมาส์หยอด เมสันเมาส์ง้าง โอ้โห ฮาแลนด์พลิกมาได้ แล้วฮาแลนด์ โอ้โห โดนเดลิกสกัดหนัก ยังได้อยู่ที่บอล จังหวะนี้ไมนูคืนมาก่อน แล้วเลนินโลโยให้มา เดลิก คาซิเมโลออกบอลมาสวยครับ ตอนนี้ลูกชอ เมสันเมาส์ขอแล้ว เมสันเมาส์ดึงเข้าในเมสันเมาส์ได้ง้าง โอ้โห มันผ่านเสาออกไปไกลเลยฮะลูกนี้ โอ้โห เป๊ปนี่เครียดเลยฮะ ผมบนหัวร่วงไปหมด <laughs> เครียดเกิน โยกมา ดอกูครับ ดวลกับโลโย1-1ผ่านไปแล้ว ดอกูสุดเส้น ดอกูหักเข้ามาโฟ เดน โอ้โห ลาเมนส์ครับ เซฟในช็อตที่สำคัญ เฮ้ย โฟเดนมันยิงยังไงของมันวะ ผมก็ไม่รู้ครับจานเอาผมลงไหมล่ะ เผื่อผมทำประตูได้ <laughs> อะไรวะเป๊ป แล้วหมดเวลาไปเลยครับ แมนซิตี้ ยังตามหลัง manchesterunited ครับ 0-1 ไอมาจังหวะนี้ไลเดอร์โยกโยก เธอโยกอยู่ในฟอร์ให้มาฮาแลนด์โอ้โห มันโยกจนได้ช่องฮะ แล้วจ่ายให้ฮาแลนด์คมๆเลยลูกนี้ นี่เออร์ลิเบลฮาแลนด์22 นัดกับ 18 ประตู กูโดนอีกแล้ว <laughs> เอาละฮะผมยอมเปลี่ยนเซิร์กเซ่ออกนะครับ ต้องการดาวรุ่งอย่างเลียฮาร์ดลงมายิงประตูให้ทีมเราครับ แล้วก็เปลี่ยนคนอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับอย่างเช่นมาคอสคุนย่าแทนเมสันเมาส์นะครับอดัมวอร์ตันครับลงมาเจอแมตช์แรกแล้วก็ ลิซันโดมาติเนสครับลงมาเล่นเซนเตอร์แทนเดลิกแล้วก็เอาเลออนลงมาเพิ่มความสดนะครับในด้านซ้าย โอ้โหเบนาโดพามาเรื่อยๆแล้วจังหวะนี้วอร์ตันเกือบตัดได้ฮะ ต้องปรับตัวนิดนึงวอร์ตัน แต่เขาเล่นใน premierleague อยู่แล้วนะวอร์ตันไม่น่ามีปัญหาไลเดอร์โยกโอ้โหคาเซเมโรตัดได้วอร์ตันแตะยาววอร์ตันชิปหายวอร์ตันวอร์ตัน วอร์ตันเพื่อนโชว์หน่อย วอร์ตันหัวทิ่มแล้วจังหวะนี้ เป่าเป็น จุดโทษโอ้ย ลิซันโดมาติเนสมึงพึ่งลงมา เอาไม่โดนจาน <laughs> มันไม่โดนนั่นน่ะ เอาเราต้องยอมรับคำตัดสินของอาจารย์นะแล้ว VAR ให้กูดูรอบเดียวด้วยมึงโกงกูเนี่ยแล้วยิงตรงกลาง <laughs> ฮาแลนด์ หลอกกูหัวทิ่มเลย ให้มาคุณยาได้ปั่นโค้งหูย มันโค้งไม่พอแล้วหนังม้วนเดิมเลยครับ ดอนลาลูมาเซฟช็อตสำคัญ แมตช์ที่แล้วแม่งก็เซฟโอ้โหจังหวะนี้ยืนตำแหน่งโคตรดีจะเข้าอยู่แล้วโดนปลายมือเราเอาบูโน่ขึ้นมาเปิดครับจังหวะนี้โยกมาโลโยเต็มหัว โอ้โหยังได้อีกโฟเดนเตะแม่มเลย แล้วโอ้โหหมดเวลาครับโอ้ โดนย้ำชัย ย้ำชัยครูไม่พอแม่งลอกกูคาบ้านเลย <laughs> แมนซิตี้ครับเอาชนะแมนยูไนเต็ดไป2-1ถ้าในเมื่อเราซื้อใครไม่ได้เลยนะฮะเนื่องจากตลาดฤดูหนาวมันแพงเกินนะฮะสิ่งที่เราพอจะแก้ปัญหาได้นะครับนั่นคือการดึงปีกที่เรามีอยู่แล้วที่เราปล่อยยืมตัวไปอย่างมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งมีทั้งความเร็วทั้ง speed แล้วก็หลายๆอย่างนะครับแถมรูเบนอโมริมก็ย้ายไปแล้วไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นส่วนผมก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรกับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ เราจะดึงเขากลับมาแล้วก็เสียค่าชดเชยไปประมาณ 600,000 จัดไปมาคัสแรดฟอร์ด เอาละฮะ ตอนนี้ 11 คนแรกเราปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะเอามาติเนสนะครับลงมาเล่นเซนเตอร์นะฮะ คู่กับเดลิกนะครับเผื่ออะไรจะดีขึ้นนะเพราะว่าเราแพ้แมนซิตี้ไป2แมตช์นั่นหมายความว่าเรามีปัญหาเรื่องเกมรับพอสมควรนะครับเวลาเล่นเกมใหญ่ๆเนี่ยเราไม่ไหวนะฮะ แล้วก็ดันมาคัสแรดฟอร์ดมานั่งสำรองก่อนนะฮะซึ่งเราไปรับตัวเขามาจากบาร์เซโลนาเลยนะวันนี้เขาได้กลับบ้านนะเอาละครับ แมตช์นี้ เรามาเยือนเอมิเรตสเตเดียมนะ manchesterunited ครับพบกับอาร์เซนอล อาร์เซนอลนี่อยู่ที่หนึ่งนำจ่าฝูงแบบขาด ลุ้นแชมป์ 100% ส่วนเราอันดับที่ 5 นะฮะเพิ่งแพ้แมนซิตี้มานะฮะคาบ้านเลยทีเดียวอันดับคะแนนเรา อยู่ที่ 5 ยังไม่ไกล top 4 ยังพอได้อยู่มาดู 11 คนแรกของอาร์เซนอลฮะ โค้ชนี่มิเกลอาร์เตต้านะรายาเบนไวท์ซาลิบา นะครับ ดิแคนไรท์เมริโนโอเดกาดซาก้าโยคิเรสทอสซา เราปรับเปลี่ยนเซนเตอร์นิดหน่อยนะ แล้วก็ มานั่งสำรองครับเรามีแรชฟอร์ด กับอดัมวอร์ตัน เด็กใหม่หน้าคุ้นก็ ให้มา โอ้บูโน่แย่งมากับเท้าแล้วโอ้โหเจอโอเดกาดแย่งคืนมาได้ครับ อาร์เซนอลนี่เขาเก่งเรื่องแย่งไว้เดี๋ยวอย่าพึ่งกูพาแกไม่จบเลยเยี่ยมลาเมง เคลียร์ไม่ขาด เคลียร์มาก่อนโอ้เกือบโดนโอ้โห ยังไม่ได้เกริ่นนำอธิบายใดๆ มันจะเอาซะแล้วแล้วจังหวะนี้เรามาบ้าง เรามาบ้าง เรามาบ้างอามัดโอ้โหยาวไปนิดโอ้โหเอาดิ แลกกันคนละหมัดครับจังหวะนี้บูโน่ให้มาไมนู อามัดโยกโอ้โหเขาเคลียร์ออกมาได้เราต้องระวังซาก้าให้ดีนะฮะโอ้โหอันตราย แล้วโยเคเรสเชื่อมบอลทอสซาล้ำหน้าไปฮะจังหวะนี้ โอ้โหแล้วดูการเช็คไลน์ของแมนยูไนเต็ดนี่ ล้ำทั้งตัวฮะโอเดกาดทิมมาซาก้า โอ้โหสับขาหลอก แล้วลูกชอเล่นยากแกวันนี้ซาก้าได้มาใหม่ ซาก้า โอ้โหหลอกมาร์ติเนสเป็นลิงเลยแล้วจังหวะนี้ซาก้า1 2 3โอ้โหบรูโน่ มาจากที่ใดแล้วเคลียร์ไม่ขาดอีกแล้ว แล้ว เคลียร์ให้ขาดสิ จังหวะนี้ โอ้โหอันตรายครับอาร์เซนอลมาแต่ละดอกโดยเฉพาะซาก้าเอาอีกแล้ว โอเดกาด ไมนูช่วยกันแย่งช่วยกันไล่แล้วหมดเวลาครึ่งแรกครับโอ้โห อาร์เซนอล มึงมาเป็นพายุเลยชิบหาย โอ้โห นี่ตั้งรับกันอุตลุดเลยฮะครึ่งแรกเดี๋ยวเรามาดูต่อในครึ่งหลังกันนะฮะ มาดูต่อในครึ่งเวลาหลังฮะทางเรา เปลี่ยนทางด้าน โมโมออกไปฮะแล้วเอามาคัดแรดฟอร์ดลงมานะฮะเด็กใหม่หน้าคุ้นแล้วก็ เอาเด็กใหม่อีกคนครับอดัมวอร์ตันลงมาคุมแดนกลางหน่อยแล้วก็จ่ายเสียเลยลงมาไอเวน <laughs> บูโน่ดักได้ กาเซเมโลให้มาง่ายๆแรดฟอร์ด กาเซโอ้โห บอลมันหลุดเท้าครับแล้วเซิร์กเซ่ดักได้เซิร์กเซ่ อามัดให้ที่แรดฟอร์ดโอ้โหยังไม่ผ่านซาลิบาบูโน่ยังเอาบอลคืนมาได้บูโน่เห็นแล้วอามัดอย่าให้ออกอย่าให้ออกโอ้ อามัดเอาละฮะทางเราเปลี่ยนตัวบ้างฮะเอาดาโลลงมาเล่นแบ็กซ้ายแทนลูกชอนะแล้วก็อูกาเต้ครับเพิ่มความสดใหม่ของทีม แล้วก็มาคอสคุณย่าครับเล่นหน้าเป้า เอาละแรดฟอร์ด จังหวะนี้แรดฟอร์ดลากจี้จี้แรดฟอร์ดโอ้ย นึกว่าได้แล้ว ให้มาที่แรดฟอร์ด ตัดเข้าในโอ้โห แล้วมันหมดเวลาไปเลยฮะ เสมอกัน0-0ครับแมนยูไนเต็ด แบ่งแต้มไปครับกับอาร์เซนอล โอ้โหไม่มีอะไรเลยฮะแมตช์นี้ โอ้โหตอนนี้นะฮะ EP ที่ 4 นะครับ ฟอร์มทีมเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเวลาเจอทีมใหญ่นี่หาคะแนนไม่เจอเลยนะ เสมออาร์เซนอลนะฮะแล้วก็แพ้แมนซิตี้คาบ้านนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า EP หน้าเนี่ยเราจะขึ้น top 4 ได้หรือไม่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ